สาธุ
สาธุ
อิมินา
อิมินา
สกาเลนะ
สกาเลนะ
สุนันจา
สุนันจา
วรัญจา
วรัญจา
อาจารเย
อาจารเย
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารัตเย
ภวารตเย
นกตัง
นกตัง
สัพพัง
สัพพัง
อัปปลาทัง
อัปปราทัง
ขมัถุโนพันเต
ขมัตุโนพันเต
อาจารเย
อาจารเย
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารัตเย
ภวารตเย
นกตัง
นกตัง
สัพพัง
สัพพัง
อัปปลาทัง
อัปปราทัง
ขมัถุโนพันเต
ขมัตุโนพันเต
อาจารเย
อาจารเย
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารัตเย
ภวารตเย
นกตัง
นกตัง
สัพพัง
สัพพัง
อัปปลาทัง
อัปปราทัง
ขมัถุโนพันเต
ขมัตุโนพันเต
สาธุ
สาธุ
กายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วจีกรรมสี
ว่จีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
กรรมทั้งหลายทั้งปวง
กรรมทั้งหลายทั้งปวง
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้สลังพังพลาด
ได้สลังพลั้งพลาด
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ต่ออุปัชฌาย์อาจารย์
ต่ออุปัชฌาย์อาจารย์
ทั้งต่อหน้าก็ดี
ทั้งต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
ทั้งที่เจตนาก็ดี
ทั้งที่เจตนาก็ดี
ไม่เจตนาก็ดี
ไม่เจตนาก็ดี
ก็ให้อุปัชฌาย์อาจารย์
ขอให้อุปัชฌาย์อาจารย์
ได้อโหสิกรรม
ได้อโหสิกรรม
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อความสิ้นเวรสิ้นภัย
เพื่อความสิ้นเวรสิ้นภัย
สิ้นกรรม
สิ้นกรรม
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ